ทหารเนี่ยก่อนที่จะรบอ่ะเขาเอาแผ่นดินอ่ะ อันเนี้ยละเขาเรียกว่าอะไรลาดไปบนหัว ก็เหมือนกับว่าชีวิตเขากับแผ่นดินอ่ะคือต้องอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนเป็นการทำเพื่อแผ่นดินอ่ะเออพอมาเห็นภาพนี้แล้วแบบโอ้โหแบบโดนมากเออ
อืม เนาะ โอ้คือเมย์ดูแล้วเมย์ยังแบบน้ำตาคลออย่างที่พี่เล็กว่าจริงๆว่าคือเราได้ผืนแผ่นดินไทยเรากลับคืนมาแล้วอะค่ะแล้วก็น่าจะเป็นขวัญกำลังใจพี่น้องทหารได้ด้วยไหมคะ
อืม เออ
ด้วยครับเพราะว่าการที่เราทำความเราได้เราได้ปฏิบัติการสำเร็จในทีละจุดเนี่ยผมว่ามันเป็นโมเมนตัมนะครับที่จะทำให้พี่น้องทหารฐานเรามีความฮึกเหิมที่จะ ปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องแล้วก็ผมว่าเหมือนที่คำ ขวัญของทหารเนี่ยมันคือกำลังรบที่มันไม่มีตัวตนที่เราชอบพูดกันเสมอนะครับ
อืม ใช่
ต้นมงต้นไม้เนี่ยแสดงให้เห็นถึง
รอยไหม้หมด
แสดงให้เห็นถึงว่าที่ผ่านมามันต้องหนัก
รบดุเดือด
หนักหนักขนาดไหน
เออ รบดุเดือดหนักขนาดไหนดูสภาพ
แต่ แต่ไม่รู้วันนั้นเป็นเหมือนกันป่ะน้ำตาคลอไม่ได้ดราม่านะ
โอ้ ค่ะ
แบบเรารู้ว่าแบบ
มันยากแค่ไหน
คือมันยากแล้วเราก็สูญเสียบาดเจ็บไปเยอะไงแบบพอพอทางทบเขาก็แจ้งแจ้งเป็นวงในมาก่อนแต่ก็อย่าพึ่งเขาบอกอย่าพึ่งให้รอให้รอจังหวะนิดนึงอ่ะก็รู้สึกแบบโอ้โหแบบเฮ้ยได้จริงเหรอแต่แต่ในใจเรารู้อยู่แล้วว่ามันยังไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่ามันต้องรอจะสถาปนาพื้นที่ต้องอะไรอีกหลายอย่างแต่อย่างน้อยอ่ะเรายึดได้แล้วอ่ะการที่เราจะรักษามันจะง่ายกว่าการที่เราขึ้นไปตีก่อนหน้านี้
อืมค่ะ
เออแบบโอ้โห
แล้วก็มีมีคลิปหนึ่งที่ปล่อยออกมาว่ามีเอ่อน้องทหารอะเอาดินอะ
อ๋อใช่ใช่
โอ้ไม่เห็นคลิปนั้นแล้วพี่เล็กคือแบบ
คือเนี่ยคนเป็นทหารอ่ะพูดได้เลยคือคือแผ่นดินอ่ะมันแบบ
น้ำตาคลอจริง เออ
คือเอาเป็นว่าของพี่เนี่ยนะสมัยก่อนนะตอนที่พี่ช่วงก่อนรบปีห้าสี่นะพี่ก็ขึ้นไปบนพื้นที่ตรงนู้นอ่ะ พี่ยังคิดในใจเลยว่าแต่ไม่บอกนะว่าเอามาจากตรงไหน ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราจะได้ที่ตรงนี้แบบพี่ขยำ
อืม
เอามาสองกำ แผ่นดินไทยเอามาก่อนคือตอนนั้นอ่ะรู้ว่าคืออันนี้คือแค่แค่เราเป็นนักข่าวสายทหารเราก็ซึมซับแต่ว่าคนที่เป็นทหารพี่ว่าโหความหมายของแผ่นดินอ่ะมันนะพี่ปัดอืม
มัน มันแลกมาด้วยทุกอย่างของชีวิตครับ
ค่ะ
อืม
ครับมันไม่ได้ไม่ได้มาง่ายเพราะฉะนั้น เราทุ่มเทก็ต้องยอมรับว่าทหารทุกคนเนี่ยที่อยู่แนวหน้าไม่ใช่ ถึงแม้เขาจะเป็นทหารเกณฑ์นะครับแต่เมื่อเขาไปอยู่ตรงนั้นแล้วผมเชื่อว่าทุกคนมีจิตใจรักชาติ
อืม
อืม
แล้วก็พยายามจะที่จะ ปกป้องอธิปไตยแล้วก็เอาทวงแผ่นดินของเราคืน
อืม
อืม
วันนี้เหมือนที่เหมือนที่การเปิดบริการครั้งนี้ หลังจากที่ทางกัมพูชาได้เริ่มยิงก่อนเนี่ยสิ่งที่เราพยายามทำก็คือเราขอแผ่นดินเราคืนเท่านั้นเอง
อืมอืม
อืม
เราไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าแผ่นดินเราคืน
ค่ะ
ใช่
ครับ
อืมเนี่ยคลิปนี้ไม่ดูจาก
เราไม่ได้
Facebook ของพี่เล็กเนี่ยแหละค่ะ
อืมอืมพี่เอามาจาก
คือ
TikTok เนี่ยให้ให้เครดิตเขาไว้เหมือนกันแบบ
อืม
โหแบบเห็นแล้วคือคือก่อนหน้านี้มันจะเป็นมีภาพนิ่งแต่อันนั้นมันก่อนการสู้รบทหารเนี่ยก่อนที่จะรบอ่ะเขาเอาแผ่นดินอ่ะ อันเนี้ยละเขาเรียกว่าอะไรลาดไปบนหัวก็เหมือนกับว่าชีวิตเขากับแผ่นดินอ่ะคือต้องอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนเป็นการทำเพื่อแผ่นดินอ่ะเออพอมาเห็นภาพนี้แล้วแบบโอ้โหแบบโดนมากเออ
อืม เนาะ โอ้คือเมย์ดูแล้วเมย์ยังแบบน้ำตาคลออย่างที่พี่เล็กว่าจริงๆว่าคือเราได้ผืนแผ่นดินไทยเรากลับคืนมาแล้วอะค่ะแล้วก็น่าจะเป็นขวัญกำลังใจพี่น้องทหารได้ด้วยไหมคะ
อืม เออ
ด้วยครับเพราะว่าการที่เราทำความเราได้เราได้ปฏิบัติการสำเร็จในทีละจุดเนี่ยผมว่ามันเป็นโมเมนตัมนะครับที่จะทำให้พี่น้องทหารฐานเรามีความฮึกเหิมที่จะ
อืม
ปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องแล้วก็ผมว่าเหมือนที่คำ ขวัญของทหารเนี่ยมันคือกำลังรบที่มันไม่มีตัวตนที่เราชอบพูดกันเสมอ
อืม ใช่
นะครับ
อืมค่ะ
คือตายคือตายเพื่อแผ่นดินอ่ะคืออันนี้แบบคือคือเหมือนกับว่ามันไม่มีอาชีพไหนเราอย่างเราอ่ะอย่างเราเราก็ไม่ถึงขั้นนะที่แบบโอ้โหฉันจะเอากระสุนไปรับเพื่อแลกแผ่นดินอ่ะแต่ทหารเขาเกิดมาเพื่อที่จะทำหน้าที่นี้ไงเขาเลือกแล้วอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็เราก็จะได้ยินข่าวว่าจ่าเริงกับน้องพลทหารพานุพัฒน์ที่เป็นสองกำลังพลที่สละชีพเพื่อชาติเออ
ใช่ ปิดท้ายอืมปิดท้ายขบวนเพราะว่าวันนั้นน่ะช่วงนั้นเนี่ยคือเนินสามห้าศูนย์เราก็ยอมรับว่าโอ้โหเราใช้เวลาเท่าไหร่สิบกว่าวันใช่ไหมแล้วช่วงนั้นเนี่ยคือเมื่อก่อนเราจะใช้ เอฟ สิบหก เข้าตีโจมตีทิ้งไข่คือเมื่อเมื่อลบรอบแรกเนี่ยทัพภาคสองบอกว่าเราใช้ไปสี่สิบเก้าลูก
ค่ะ
แต่เราก็ยังไม่สามารถทำอะไรเนินสามห้าศูนย์ได้เพราะเราเห็นโครงสร้างอย่างที่รู้มีอุโมงค์มีบังเกอร์ที่มันแบบไอ้แข็งแรงมาก
แข็งแรงมาก
ค่ะ
ใช่แล้วคือ สิ่งที่ เอฟ สิบหก ทำได้ก็คือการตัดกำลังเช่นตัดกำลังเสริมตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงอะไรเท่านั้นแต่ตัวเนินเนี่ยมันทำได้ยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยทางทบเขาก็เลยใช้วิธีของทหารราบก็คือเอาทหารราบอะขึ้นมีรบพิเศษกับทหารราบก็ค่อยๆคืบคานค่อยๆตีค่อยๆขึ้นไปแล้วตอนที่เกิดเหตุอะที่ทัพภาคสองเขาทีมทีมแม่ทัพภาคสองที่เขาเล่าให้นักข่าวเราฟังเนี่ยก็คือช่วงที่เราขึ้นไปเนี่ยคือตอนนั้นอ่ะกว่าจะได้ลงมาหรืออะไรเนี่ยมันก็มืดแล้วคือแต่เราเห็นแล้วว่าทางทีมงานขึ้นไปเนี่ยเขาโดนเขมรยิงอัดลงมาเพราะฉะนั้นมันก็ต้องล่าถอยคือมันเป็นเรื่องปกติทางทหารเนี่ยมีรุกมีรับมีถอยใช่ไหมแต่พอตอนที่ช่วงถอยออกมาเนี่ยเจอเขมรซุ่มโจมตีปรากฏว่าจ่าสำเริงกับน้องพานุพัฒน์เนี่ยเขาบอกเลยอันนี้ที่ทีมแม่ทัพภาคสองเล่านะเขาบอกว่าให้ข้างหน้าไปก่อนเดี๋ยวเขาปิดท้ายให้เหมือนในหนังไหม
อืม ค่ะ คือเหมือนยิงกันให้ถูกไหมพี่เล็ก
เออยิงกัน
เออ
คือแบบระวังหลังอ่ะเหมือนระวังหลังให้เพื่อที่คนส่วนใหญ่อ่ะจะได้รอดอ่ะ
กันเพื่อนให้อ่ะ อืม
เออเพราะฉะนั้นนี่ถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพอออกมาข้างนอกแล้วสองคนยังไม่กลับออกมาทุกคนก็รู้ว่าน่าจะน่าจะเสียชีวิต
อืม อืมค่ะ
อืมนั่นแหละ
แต่ว่าจริงๆแล้วงานนี้ก็ต้องยกย่องไม่เฉพาะน้องสองคน
ใช่ทุกคน
ที่พลีชีพก็คือทุกคนหน่วยกำลังพลที่เกี่ยวข้อง
อืม
ทุกหน่วยจริงๆนะตรงนี้นะคะ
ใช่ ใช่ใช่อืม
แล้วจริงๆมันมีภาพที่ทางด้านของพระสงฆ์รวมถึงพี่ๆน้องๆทหาร
อ๋อไปเชิญชีวิตเชิญอันเชิญอันดวงวิญญาณ
ไปเชิญวิญญาณ เออเนี่ยค่ะออกมาจากพื้นที่ที่เจอร่าง
อืม ใช่ซึ่งซึ่งภาพเหล่านี้ทางทัพภาคสองเขาก็แจกแจกให้สื่อส่งให้สื่อแล้วเขาก็ขอว่าช่วยเบลอหน้าหน่อยเพราะว่าคนที่ร่วมเนี่ยก็คือเป็นทั้งหน่วยหน่วยรบพิเศษแล้วก็เป็นทหารในพื้นที่ที่เขามาช่วยกันรบ
อืม
ก็เหมือนกับต้องเบลอหน้าไว้นิดนึง
อืม
ทั้งๆที่จริงๆในใจเราคิดว่าเฮ้ยเขาวีรบุรุษนะ
อ่า
ต้องเปิดหน้าเขาสิแต่การรบมันยังไม่จบไงก็อาจจะแบบเดี๋ยวมีผลต่อการปฏิบัติ
ค่ะ เออซึ่งซึ่งมันอาจจะอันตรายในจุดนี้ไหมคะท่าน
อืม
ก็ปกติแล้วในการ ชุดปฏิบัติการพิเศษหรือว่าชุดที่มีความสำคัญนะเราพยายามจะปกปิดเขาครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะเขาไม่ได้ตัวคนเดียว
อื
อืม
มมีครอบครัว
ครับมันอาจจะไปสามารถอาจจะไปเดือดไปเดือดร้อนถึงครอบครัวภายหลังได้เพราะว่าตอนนี้ ในภายในประเทศเราเนี่ยเราก็ยังบริหารจัดการกันได้ไม่เบ็ดเสร็จ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงงานต่างด้าวพี่น้องชาวเขมรนะครับซึ่งผมไม่ได้บอกว่าพี่น้องชาวเขมรทุกคนไม่ดีนะครับ
ทุกคนนะเออบางคน
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่ยังทำมาหากินยังประกอบอาชีพสุจริตนะครับยังได้เงินเดือนกินอิ่มนอนอุ่น
อืม
ก็ยังก็ยังก็ยังอยู่ดีในประเทศไทยอย่างมีความสงบสุขนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่ามีส่วนหนึ่งที่ก็ยังยังมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับถ้าเป็นพฤติกรรมทางจารชน
อืม
สายลับอย่างนี้
แล้วก็มีพฤติกรรมก่อกวนนะครับในเรื่องของการบินการใช้โดรนโจม
โดรนเนี่ย โอ้
โดรนมาก่อกวนนะถึงแม้จะไม่ใช่โดรนโจมตีนะครับก็เป็นโดรนที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยก็มีมีลักษณะของการก่อกวนก็ยังมีอยู่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น การการที่เราปกปิดใบหน้าหรือปกปิดเรื่องบางเรื่องเนี่ยก็เป็นประโยชน์กับเจ้าตัวเขาครับ
อืม
ก็เขาจะได้ไม่เป็นห่วงห่วงหน้าพะวงหลัง
ค่ะอ๋ออันนี้ก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องขอไว้นิดนึงด้วยเวลาสื่อมวลชนเนาะพี่เล็กเนาะนำเสนออะไรเงี้ยบางทีอาจจะต้องเบลอสักนิดนึงนะคะแต่จริงๆงานนี้เห็นบอกว่าแม่ทัพเติ่งก็ลงพื้นที่แนวหน้าด้วยตัวเองด้วย
อืม ใช่ใช่อืมก็ต้องเบลอให้เขาอืม โอ้โหต้องต้องบอกเลยว่าแม่ทัพตึงพลโทวีรยุทธ์เนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยพี่โดนด่าเพราะว่าอะไรป่ะคือคนอ่ะมีมีเขาบอกว่าเขามาเอาคำพูดพี่ที่บอกว่าแม่ทัพเติงอ่ะเป็นคนที่โหด
อ่า
เข้มดูเด็ดเด็ดคือก่อนที่จะรบอ่ะคือคนโจมตีแม่ทัพเยอะไง
อ่า ค่ะ
แล้วก็บอกว่าในวาสนาบอกว่าแม่ทัพเติงเนี่ยโอ้โหแบบเด็ดขาดแบบคือรบแน่นอนเลยช่วงนั้นที่มันยังไม่มีความชัดเจนว่าจะรบใช่ไหมแต่มาวันนี้ได้เห็นแล้วว่าอยู่หน้าแนวอยู่ในการบัญชาการรบตลอดแล้วเป็นคนที่ไม่พูดคนไม่พูดอ่ะจะต่อยหนัก
อืม ค่ะ อืม อืม
เออเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยแหละก็เลยทำให้ตอนนี้กระแสของแม่ทัพเติ่งอ่ะก็แบบโหเป็นที่จับตาสื่อเสือต้องมางัดประวัติหาประวัติกันใหญ่เลยว่าตกลงเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงแต่ว่าแม่ทัพเติ่งเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับผบทบเตรียมทหารรุ่นยี่สิบหกแต่ว่าเขาเติบโตในอีสานใต้ก็คือเรียกได้ว่าหลับตาก็จะนึกออกหมดอะว่าพื้นที่ในเจ็ดจังหวัดอีสานใต้อะอะไรอยู่ตรงไหน
ค่ะ
คืออันนี้มันก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้การวางแผนการรบอ่ะมันคือคือคนที่ทหารที่เขาเติบโตตรงนี้เขาจะมองภาพการรบออกคือแต่ถ้าสมมุติเราโตโตมาจากฝั่งอื่นเนี่ยแล้วก็มาวางแผนการรบเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ชินพื้นที่เท่ากับคนที่เขามองภาพการรบออก
อืมค่ะคือท่านก็อยู่ในพื้นที่เองตลอดแต่ท่านไม่ค่อยพูดเนาะพี่เล็กเนาะ
อืมนี่แหละ ใช่ไม่ค่อยพูด
โอ้
คือจะเป็นเหมือนผบทบพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ก็ไม่ได้พูดเห็นไหมผบทบเขาเป็นคนแบบนี้เขาจะไม่ค่อยออกสื่อไม่อะไรแต่แต่แต่ผบทบคนนี้เขาจะมีพิเศษอันนึงนะคือไม่ออกสื่อไม่อะไรแต่
อืม
ครั้งหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยจะมีพบปะสื่อแบบนอกรอบนะมาพูดความรู้สึกทุกอย่างให้ฟังแต่งดเป็นข่าว
อ่า ค่ะ อืม
แค่ขอให้เพียงว่าให้เข้าใจในในความคิดหรือตัวของผบทบ
อืมอืมค่ะ
อ่า คือเมื่อก่อนเนี่ยมีแม่ทัพกุ้งเป็นแม่ทัพก็ยังให้สัมภาษณ์ยัง
อ่าใช่ยังมีให้สัมภาษณ์
รับแรงกระแทกเต็มได้เต็มได้แต่ตอนนี้แม่ทัพแม่ทัพเติ่งก็ไม่พูดผบทบก็ไม่พูด
<laughs> ค่ะ
แต่ตอนนี้เราจะเห็นว่าคนที่ออกมาก็คือท่านเสนาธิการทหารบกพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์ที่ออกมาประกาศว่า
อ่า
กัมพูชาต้องสิ้นสภาพท่านด้านการทหารเนี่ยก่อนนั่นแหละมันต้องคือในกองทัพมันต้องมีคือนอกเหนือจากทีมโฆษกมีอะไรแล้วมันก็ต้องมีแบบคนที่เป็นแบบผู้ใหญ่ในกองทัพอ่ะมันก็ต้องมีออกมาพูดบ้าง
อืม ค่ะ โฆษก อืม เหมือนคีย์แมนเนาะที่ต้องพูดเนาะพี่เล็กเนาะเออค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่นั่นแหละ